รู้ไหมว่าทำไมสมัยก่อน เด็กๆ ถึงชอบไปยืนด้อมๆ มองๆ หน้าบ้านคนอื่น ไม่ใช่ซนเฉยๆ หรอกนะ ส่วนใหญ่ก็เพราะฝรั่งนี่แหละ ผลไม้ที่ขึ้นง่าย โตไว ใครๆ ก็ปลูกไว้หน้าบ้าน พอสุกเหลืองลูกโตๆ ก็อดใจไม่ไหว ต้องแอบเด็ดมากินกัน สมัยก่อนผักสวนครัว ผลไม้ไม่ได้หาซื้อง่ายเหมือนสมัยนี้ ทุกบ้านก็เลยต้องปลูกเอง มีทั้งกระเพรา โหระพา พริก มะเขือ ส่วนผลไม้ก็มีมะม่วง กล้วย ชมพู่ ฝรั่งนี่แหละ มองย้อนกลับไป ผมว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่น่ารักนะ ได้แบ่งปัน ได้พึ่งพาอาศัยกัน ได้กินของสดๆ จากสวนหลังบ้าน ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมาก บางทีความสุขมันก็ง่ายแค่นี้เอง แค่ฝรั่งลูกหนึ่งกับรอยยิ้มของเพื่อน แล้วบ้านเธอปลูกอะไรไว้หน้าบ้านบ้าง มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ